แค่ห้องเดียว สิบ ล้าน พร้อมประกาศแต่งคฤหาสน์ร้อยล้าน กระแต อาร์สยามตอบแล้ว ทำอะไรมาถึงรวยขนาดนี้ หามาด้วยน้ำพักน้ำแรงและมอบเป็นของขวัญให้กับตัวเอง สำหรับนักร้องสาวลูกทุ่ง กระแต อาร์สยาม ที่ล่าสุดได้ออกมาอัปเดต บ้านหรูหลังใหม่ ที่สร้างใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วที่ก่อนหน้านี้ให้สัมภาษณ์เรื่องกำลังปลูกบ้านหลังใหม่ให้ครอบครัว จากวาง หกสิบ ล้าน แต่บานปลายคาดว่าแตะ หนึ่งร้อย ล้าน แค่เปิดฟิตเนสส่วนตัวในบ้านเกือบ สิบ ล้านโดยงานนี้กระแต อาร์สยามยังได้ถือโอกาสตอบคำถามหลังจากที่มีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าเธอชอบอวดมักคิดว่าเธอรวยหาเองหรือมีคนหาให้เจ้าตัวเลยถือโอกาสเคลียร์ให้ฟังชัดๆว่าเพราะคนส่วนมากมักเห็นแค่ปลายทางของเราโดยไม่เคยรู้ว่าต้นทางและระหว่างทางเราทำอะไรต้องเจอกับอะไรบ้างถึงมีวันนี้แต่ไม่มีต้นทุนอะไรเลยก็เริ่มจากศูนย์ไม่สิติดลบด้วยค่ะกว่าจะมีวันนี้ร้องเพลงช่วยพ่อแม่หาเงินตั้งแต่ สี่ถึงห้า ขวบแต่มีความฝันมีความพยายามมีเป้าหมายที่ชัดเจนเสมอในใจทุกเรื่องและบ้ากับสิ่งที่รักทำจนมันสำเร็จแต่แค่อยากให้ทุกคนจงกล้าที่จะฝันจงฝึกฝนตัวเองให้มีความสามารถมากกว่าคนอื่นทำให้มากกว่าคนอื่นแล้วเอาความสามารถนั้นมาทำให้ตัวเองมีโอกาสได้สร้างฝันให้เป็นจริงและนอกจากงานในวงการแล้วนั้นส่วนของกิจการส่วนตัวสาวเจ้าก็กวาดยอดเกินคาดสุดปังสมกับที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจสุดๆล่าสุดก็เหมือนจะทำเอาหลายคนเซอร์ไพรส์เมื่อสาวกระแตออกมายอมรับในรายการเจคิมกินรอบวงว่าเห็นเรื่องความรักเงียบๆแบบนี้แต่ก็ไม่โสดแล้วนะจ๊ะแถมยังคบหากับแฟนหนุ่มมาแล้วเก้าปีแต่ไม่เคยบอกใครเลยสาวกระแตยังบอกอีกว่าส่วนตัวแล้วชอบกินเด็กส่วนความประทับใจที่มีต่อเขาคือเขาไปลูบของที่วัดตอนนี้เตรียมวางแผนจะแต่งงานใกล้แล้วใกล้ๆ